สวัสดีครับ สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำของธนาคารออมสินนะครับสำหรับ SME ธุรกิจท่องเที่ยว และธุรกิจเกี่ยวเนื่องนะครับ วงเงิน 500,000 บาทนะครับผมสำหรับใครนะครับที่เป็นลูกค้าของออมสินนะครับ มีการปล่อยกู้ SME สินเชื่อธุรกิจท่องเที่ยวรายเล็กนะครับ วงเงิน 500,000 บาท ไม่ต้องมีหลักประกัน ดอกเบี้ยอยู่ที่ 3.99%ต่อปี คงที่ 5 ปีนะครับผมโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำนี้นะครับออมสินจะช่วย SME ในภาคของธุรกิจท่องเที่ยวนะครับผม โดยให้สินเชื่อสำหรับใช้เป็นทุนในการดำเนินกิจการหรือส่งเสริมสภาพคล่อง วงเงินกู้สูงสุดรายละ 500,000 บาท ให้กู้เป็นระยะเวลา 5 ปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ 5 ปีอยู่ที่ 3.99%และปลอดชำระเงินต้นในปีแรกนะครับผม ซึ่งธนาคารจะมีการผ่อนเกณฑ์การพิจารณาโดยดูรายละเอียดในอดีตของกิจการเป็นหลักนะครับ ผู้ที่สนใจสามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติม แล้วก็ลงทะเบียนได้ที่ www.gsb.or.th ของธนาคารออมสินได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่จะขอนะครับ ขอสินเชื่อสามารถติดต่อได้ หรือสาขาของธนาคารออมสินทุกแห่งทั่วประเทศได้เลยนะครับผมโครงการนี้ก็เป็นสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำนะครับ เพื่อเข้ามาดูแล SME ทั่วประเทศนะครับ